Guys, we are back with the taynew Meal Date special episode. This got released like five, six days ago, and I'm excited. I know they started filming for Cherry Magic, and I'm so excited for it to drop. Oh my god. So yeah, I'm filming this just before my lunchtime, so I'm gonna watch them eat, then get hungry, and then have my lunch. So it's perfect. Let's go. Let's go on a date with Tay and New.
สวัสดีครับครับคุณอะไรคุณลูกค้าเจ้าขาสวัสดีครับคุณลูกค้าเจ้าขาเดี๋ยวกูจะพูดนี้ตอนกิน
มีค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา มีค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา
แล้วนี่ล่ะเพื่อนมามาเพื่อนมามาฟัง
ใครใคร
อ่าไม่รู้อีก
กลับมาอยู่กับรายการกินกันกับ
Oh my god.
taynew นะ ครับก็วันนี้เป็น Take Special อีกแล้วนะครับ
Barely started and already.
ซึ่งวันนี้นะครับเราจะไป
ย่าน
ย้อนเออย้อนกลับไปยุคที่เราเป็นแบบเด็กเด็กอะไรครับที่เป็นแบบ มึงไม่มีวันทำได้หรอกไอ้กระจอก
แกท
มึงไม่มีวันทำได้หรอกไอ้กระจอก
I have no idea what they're doing.
ไม่ใช่ มึงมันกระจอกสิ้นดี ไม่มีวันจะทำได้หรอก มึงไม่ทำไปถึงฝันของมึงได้หรอกนะ เด็กดูถูก ไม่ใช่
ำอันนี้มึงด่ากูจริงๆอันนี้มึงด่ากูจริงๆ
กูแค่อยากเพราะพวกเราคือวันนี้คือเด็กอะไร
มึงพูดแต่ว่าทำ
เด็กหยาม
แน่
เออ
อ่ะจะบอกว่าตอนเด็กที่แบบเข้าเมืองกรุงมาเหยียบหยามครั้งแรกอ่ะเออมาเหยียบหยามครั้งแรกรู้สึกเฮ้ยนี่หรือแดนสยาม
โอ้ย เฮ้ย
แบบไปญี่ปุ่นไปโตเกียวก็ต้องเหยียบเหยียบชินจูกุแล้วบอกโหนี่หรือแดนชินจูกุนะวะนะเนี่ยแดนปลาดิบอันนี้ก็คืออุ้ยนี่หรือสยามเมืองไทย
อาลา โอ้ยไม่สยามเมืองไทย
เอ อ
เพราะเวลาฉันสอบเครียดๆอยู่เด็กสวนกุหลาบใช่ไหม
That's gonna be me when I go to Bangkok.
พอมาแตะสยามฉันอย่างเงี้ยเลยอะมันคือสยามเมืองอะไร
So this is the famous Siam? Oh, wow.
มันยิ้มยิ้มใช่
The land of smiles?
มึงตัด
I didn't even know that.
คือถ้าเกิดเราเรียกแบบภาษาแบบเด็กนักเรียนอ่ะคือจะเรียกว่าโซนโซนเย็นกับโซนร้อนแกแกเรียกอย่างงี้ปะ
ฉันเหรอแกเรียกไงไม่รู้นะแต่ฉันน่ะเรียกว่ามันมีสยามร้อนกับสยามฝั่งเย็น
He said, I can't relate, I'm too old for this. <laughs>
สยามฝั่งเย็นคือฝั่งพารากอนเหมือนกันเลยอ้าวเหมือนกันเลยเหรออ้าวเหรอโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปลองกินกันดีกว่าว่าที่สยามสแควร์จะมีอะไรให้ลองชิมกันนะครับไปกันเลยครับ
ไป
Oh my god.
ช่วงนี้แรงบันดาลใจที่ทำให้ฉันอยากไปสยามอ่ะก็คือฉันกลับมาเล่นโปเกมอนโก
อ๋อแล้วคนเล่นเยอะ
แล้วมันไม่ค่อยมีคน คือที่สยามสแควร์เป็นที่ที่แบบเหมือนคนจะมารุมตี
Oh. Are we sponsored by Pokemon Go?
พวกแบบสัตว์ในตำนานด้วยกันอะไรเงี้ยฉันก็อยากจะแบบอยู่แล้วก็ดูว่าเออคนเล่นมันเป็นกลุ่มไหนอะไรเงี้ยฉันอยากเห็นหน้าคนที่เราเคยแบบสู้ด้วยกันนะนึกออกปะสหายร่วมรบเออ feel นั้นอ่ะฉันกลับมาเล่นเพราะว่าละเท้าความตอนที่ไปทริปญี่ปุ่นน่ะ
เออ ครับ
เห็นที่หนึ่งซึ่งคนอ่ะ เป็นสภาพ
เล่นกันอย่างจริงจังใช่ไหม
สภาพเป็นแบบมีคุณแม่ลูกสองมีคุณลุงมีเด็กวัยรุ่นคือทั้งหมดอะรวมกันอยู่เพื่อมาสู้บอสตัวเดียวกันก็คือตอนนั้นคือเมกาแกราดอสอุ้ย
อ่า อ่า
มันมีเพื่อนอะเป็นเพื่อนในเกมอะเขาเข้าใจความเพื่อนในเกมว่าเออเธอเธอเคยมีเพื่อนในเกมปะ
เข้าใจ โอ้บ่อยเพราะว่าตอนเด็กๆชอบพิมพ์คุยจนแบบเจอตัวจริง
แล้วก็คือ
น่าจะไปเล่นเกมด้วยกัน
ตอนนั้นก็ไปเจอที่ร้านเกมแล้วสู่วินาทีแรกที่เจอมันรู้ได้ไงว่าคนนี้คือคนเออ
เออใช่ พอในเกมมันยังคุยไม่พอมันต้องไปคุยกันต่อใน M เอ็ม เอส เอ็น
อ่า
ตอนที่ ไปเจอที่สยามจำได้เลยเจอที่สยามนี่แหละแล้วก็เจอในร้านอะไรร้านหนึ่งแล้วก็เจอปุ๊บก็
Oh my god, M S N. That's bringing memories back.
พี่นิวปะคะ ใช่ค่ะแล้วก็เฮ้ยนี่เราคุยเรื่องเกม แต่ความที่มันตลกคือมันมันจริงจังขนาดนั้นเลยอะก่อนก่อนเพื่อนคนเนี้ยก็มีพี่คนหนึ่งแล้วก็เล่นกันแบบพี่เขาก็จะดีอะเดี๋ยวพี่พาไปเก็บเวลนะชื่อชื่อพี่มิงชื่อพี่มิงหัวพี่พี่มิงครับวันนี้พาไปเก็บเวลหน่อยได้ไหมครับ
อืม ฮอปฮอปเลยเหรอ
อืม
ตอนนี้ก็เป็นความทรงจำ
ใช่ความทรงจำว่าเออเพื่อนในเกมอ่าโอเคคุยกันเยอะก็เดี๋ยวหิวละใกล้ถึงแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู ครับว่าเราจะกินอะไรกันตั้งแต่ร้านแรกเย้
Me too, I'm getting hungry. Wait, are they gonna do four stops? Siam Square, okay. User ramen.
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สยามสแควร์กันแล้วนะครับเราจะให้ท่านผู้ชมตอบให้ได้ว่ามีอะไรในตัวเราที่เปลี่ยนไปถ้ายังตอบไม่ได้เราจะไม่พูดต่อ
เราจะ
ถูกต้องครับผมมีคนคอมเมนต์เข้ามากันเยอะแล้วถูกต้องครับใช่ใช่อันคอมเมนต์นี้ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวนี้มันทำจังหวะอะไรอย่างนี้เก่งเนาะ
สีเงินถูกต้องใช่ครับผมอ่ะ
เออ
โอเคงั้นตอนนี้เราอยู่ที่อะไรครับคุณนิว
ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านแรกของเรานะครับร้าน
ครับ
ยูสุราเมนอ๋อ
อ่าเธอเป็นคนชอบยูสุมากในพื้นฐานชีวิต
ชอบชอบกินยูสุมาก
เออเออชอบกินยูสุเหมือนกันก็
งงไหมว่ายูสุกับราเมนเนี่ยมารวมกันได้ยังไง
Ramen sounds really nice right now.
ไม่งง หรอกเพราะร้านนี้เขาเก่งอ่ะเขามีวิธีในการรวมยูสุแล้วก็ราเมงเนี่ยให้มาอยู่ด้วยกันเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยนะครับที่นี่เนี่ยน้ำราเมงของเขาจะผสมยูสุมีรสชาติเข้มข้นนะครับแล้ว
อ่า
ก็ใช้วัตถุดิบแบบ handmade ด้วย
I don't know what yuzu is.
อ่า
อ่าแถมรสชาติเครื่องปรุงเนี่ยเขามีการ adapt ให้เหมาะกับคนไทยคือมีความจัดจ้านซึ่งฉันถูกใจนักใจ ใจ
You can tell he's so happy.
สาแก่ใจอีช้องนักเออ
<laughs> Oh my god.
ก็บอกได้เลยว่าเป็นรสชาติความสุขไม่ซ้ำใครครับ
ครับผมซึ่งร้านนี้นะครับก็
อืม
located อยู่ที่สยามสแควร์ซอยสามนั่นเองพอดีอยากติดฝรั่งไงโอเค
อ่า ยัง ยังนะว่าฝนตกเลยเข้าไปกินในร้านดีกว่า
อ่าโอเคไป
ไป
Oh, that's pretty. Oh, wow, that looks good.
โอ้โหเข้าถึงในร้านก็ eat the snake กันเลยไม่ต้องรอเลย
แป๊บเดียวแป๊บเดียวขอพูดถึงบรรยากาศนะ
Ooh.
บรรยากาศเป็นยังไงญี่ปุ่น
I will have to go there once I'm in Bangkok.
สุด หลับตาสมมติหลับตาเห็นรู้สึกเลยไหมว่าอยู่ญี่ปุ่น
อ้าวไม่ตอนนั้นนึกว่าอยู่เชียงใหม่
Oh my god.
อ่า
โคมลอยยี่เป็ง
ไม่
โคมลอยยี่เป็ง
ไม่ใช่ ไม่ซึ่งเรายิ่งผนวกกับพอข้างหน้าเราเห็นอะไรเงี้ยมันเลยรู้สึก ว่าเออ
I like the design on the wall.
เร็วๆเนี่ยควันมันยังขึ้นอยู่เดี๋ยวพูดมากมันจะควันไม่ขึ้น
โอเค ได้ได้ได้เราก็ไม่ต้องนั่งเครื่องบินห้าชั่วโมงไปญี่ปุ่นเลยเรามากินราเมงที่นี่ก็ได้
Wow, you don't need to go to
อย่าให้เห็นไปนะ
อ่าพุ่งมาเลยนี่ทำไม
Japan. Japan went to Thailand.
ร้านนี้เนี่ยเป็น feel แบบ
เอายูสุมาผสมกับราเมน
เขามีความยูสุมาฟิวชั่น ใช่ ฉันก็เลยสั่งนี้ให้
I'm gonna have to Google what yuzu is.
เธอเลยเป็นนี่ครับยูสุโชยุราเมนนะครับ เป็นราเมนหมูชาชูผสมยูสุครับ เสิร์ฟมาพร้อมกับซุปปลาแห้งแบบนี้นะนี่ฉันชอบนี่มีมีกากหมูด้วยใช่ป่ะที่กากหมูป่ะ
อ๋อ ใช่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกินให้
ชอบ พอมันมีเยอะเครื่องเยอะๆอะมันจะแบบ
มันจะดูแบบชวนให้อยากทาน
เออมันมันแบบ
อ่า
ถ้าถ้าเป็นเด็กๆจะกินแต่เส้นกับหมูหรือเปล่าป่ะ
ใช่ใช่แล้วแล้วนั่นตะเกียบกูด้วยแล้วนั่นตะเกียบกูด้วย
อ่าโอเคอ่าอ่ะแนะนำของฉันสิอ่ะ
อ่าโอเค อ่ะส่วนของเต้เนี่ยผมสั่ง pork belly ทงคตสึ
Wait, they ordered for each other?
สึเกเมนมา เป็นนี่ราเมนแห้งที่มากับ
อืมน่ากินอ่ะ
หมูสามชิ้นนี่แล้วก็มาซอสยูสุร้อนๆแบบ
Yeah, there's no soup.
อ่า
นี้ วิธีกินก็นี่อย่างนี้เป็นใช่ไหมคุณ
Oh,
รู้
okay.
แจมทำให้ดูไหมทำให้ดูก่อน
รู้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 คุณผู้ชมเจ้าขาดูแล้วเคยดูใช่ไหมอ่ะก่อนกินเราตามธรรมเนียมญี่ปุ่นก็ต้องอิตาดาคิมัสอ่า
<laughs> That does look good.
รสชาติแบบกำลัง แบบกลมกล่อมกำลังดีอันนี้มันมีความมันๆแล้วก็เค็มไม่ถูกอร่อยอ่ะมันไม่ไม่เค็มเกินอันนี้จะเข้มข้นจัดจ้านอันนี้แต่อันนี้จะมีความแบบใสละมุนคล่องคอนุ่มๆนี่
อืม นุ่มๆนุ่มๆนุ่มๆไม่แต่น้ำใสเออก็ถึงเหมาะกับฉันเนี่ยขอบคุณนะ
มันแบบคน soft ๆใสๆอ่ะ อร่อยแล้วมันดูซดได้เรื่อยๆมันดูเอ้ยผมชอบชอบอันนี้
นี่นี่นี่ไปกินนี้ก่อนนี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
ฮะ หมูชาชู
หมูละ
It's a
หมูชาชูไป
หมูละ
แล้วสูงไปแล้ว
flying fork. <gasps> Oh my god. Oh, is that caviar on top?
อุ้ยมัน มันแน่นจนมันเหมือนนึกว่าไข่แดงไปเลยอ่ะ
อ๋อ
ไหนขอกินร่วมกินร่วม
อ่ะเธอกินนะแต่ฉันกินอุ้ยนี่แซลมอนกับทรัฟเฟิลเหรอ
Wow, that's fancy. That looks expensive.
โอ้งั้นฉันกินอันนี้เอง
อันนี้เห็นทรัฟเฟิลกับแซลมอน
อืมมันนัว
Truffle and salmon.
หอม
มึง
ดีอันนี้ดี
That's expensive.
มึง กลิ่นทรัฟเฟิลแน่นมาก
อันนี้เหรอมัน
He doesn't like it?
ไหนอะอันนี้ foreground อันนี้ล่ะ
Foie gras.
background กินเลยนะครับหนึ่งสองสาม
เป็นไง
เสียดายมีชิ้นเดียวเลยแบ่งทุกคนไม่ได้ขอโทษนะครับอร่อยมาก
และตัวที่เด็ดของที่นี่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือตัวน้ำซุปตัว spicy
Spicy. How spicy are we talking? Because, oh, that looks spicy because it's red. I don't do spicy.
และ spicy นี่มียูสุไหมครับอ่าในนี้มียูสุด้วยยูสุกับ spicy กับราเมนจะผสมกันได้อย่างไรมาดูครับ
<gasps> Already the color.
มันมันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะแต่มันแบบ
Really?
เออมันมีความกลมกล่อมมีความแบบไม่ได้เนื้อไม่ได้แบบไม่ได้อ่าไม่ได้ light เหมือนกับน้ำซุปอันเนี้ย
ถ้าในทั้งหมดอะสำหรับผมวันนี้ผมเป็นถือเป็นรสชาติที่แบบตื่นตาตื่นใจสุดอะอันนี้จะคือมีความกินง่ายกินแล้วได้หอมยูสุรสอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันมีความแบบเผ็ดแล้วก็มีกลิ่นยูสุ
อืม อืม ความเผ็ดความเผ็ดของจานนี้เขาบอกมีสูตรถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิด standard จะเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้
อืมอืม
What happened? <laughs> Luckily, it's the same color as the shirt. The soup.
It's orange.
ก็ตอนนี้นะครับจากที่ตอนแรกเรา
Mhm.
starving ตอนนี้เราเหลือแค่ hungry แล้ว
Oh my god, you know that mo
ลดระดับความหิวเพราะเราได้เติมท้องไปส่วน
that feeling when you're so hungry, like so hungry, and then after you eat, you're like, <gasps> you can't remember not like being hungry because you're so full.
หนึ่ง
I love that feeling.
นะเดี๋ยวเราจะไปต่ออีกร้านหนึ่งเพราะว่าความหิวมัน
Oh yeah, they're going to like four places.
กินกับ taynew มันยังแก้ที่ร้านเดียวไม่ได้
เราจะไปร้านใกล้ๆตรงนี้เองเด็ก
อ่า เดี๋ยวเสร็จนี้นะครับเราจะไป สยามสแควร์ซอยเจ็ด
Oh, they're gonna walk.
นี่
They're gonna walk.
ร้านอยู่ใกล้ๆไป
โอเคครับ
Already they ate so much. Like that was so much food. Ah, uh, the last stop is a dessert. It's like kind of a drink.
เรากินท
So I'm guessing it's all
งคตสึไปแล้ว
กูพูดต้อง
Japan today.
ไม่ใช่เรากินทงคตสึไปแล้ว
โอเคครับ
เราก็ต้องมาถึงทงคัตสึบ้าง
Tonkatsu?
อ่าซึ่งนี่นะครับคือ
Tonkatsu? Oh my god, I literally just finished Moving, and that's the first time I've ever heard of donkatsu. Because I've never heard of that before. If you haven't watched Moving, the K-drama, amazing.
ร้านโคโกโรคัตสึนะครับเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่บอกเลยว่าทงคัตสึเนี่ยขึ้นชื่อมากที่นี่
ซึ่งร้านโคโกโรคัตสึเนี่ยนะครับเป็นสูตรพิเศษส่งตรงมาจากเมืองอะไรนิงาตะประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในประเทศไทยครับที่มีวัตถุดิบคุณภาพเยี่ยมจากแหล่งมาตรฐานคุณภาพสูงนะครับทงคัตสึของเขาเนี่ยตามสโลแกนเลยครับรสชาติความสุขกรุบกรอบนะครับนี่
นิงาตะอ่า รู้ได้ไงอ่ะเก่ง กรุบกรอบโอเคซึ่งร้านนี้นะครับอยู่ตรงเส้นกลางสยามสแควร์นะครับผมก็ร้านก็มีความแบบน่ารักน่ารักดูน่าเข้ามากเดี๋ยวเราไปลองชิมกันดีกว่าว่าอาหารข้างในจะรสชาติเป็นไงครับ
นี่
เราจะไม่เถียงกันเรื่องนี้แล้วนะ
Oh, the places are so pretty.
เราจะให้คนทางข้างหลังอะร้องตอบแล้วเราจบปัญหานี้นะ
อ่ะ
ถ้าเสียงไหนเป็นเสียงที่เอกฉันท์กันนั่นคือคำตอบ
There's so much food, oh my god.
โอ้ เมื่อมีไฟ
ไฟ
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 ไฟลุกขึ้นแรงกล้า
ขึ้น ฉันแจ่มจ้า
What the hell?
อ่ะมาถึงร้านนี้
โอเค
เมนูที่ผมจะแนะนำเลยก็คือชุดคัตสึหมูซูวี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 
They're so in sync, it's insane. They're just so in sync.
อ่ะชุดคัต
Like one starts something, the other follows.
สึหมูซูวีอธิบายก่อนว่าการซูวีเนี่ยคือการทำให้เนื้อเนี่ยค่อยๆสุกช้าๆอ่าคือแบบเป็นวิธีที่เขาแบบใช้ในแบบโรงแรมหรูๆอ่ะ
อ่า อ่าส่วนของผมนะครับเป็นชุดกิวคัตสึนะครับเป็นกิวคัตสึที่ใช้เนื้อวัวแองกัสอ่า
Ah,
อ่า
เป็นแองกัสเซอร์ลอยนำเข้าจากออสเตรเลียนะครับแล้วฉันก็สั่งเพิ่มเป็นคัตสึเนื้อบดสอดไส้ชีสกับคัตสึปลาแซลมอนนะครับบอกเลยว่าน่ากินมาก
อ่า
wow.
นี่นี่ครับคัตสึแซลมอน
แล้วของของเต้อะเวลากินอ่ะคือเขาต้องมา grill ก่อนอ่า
กริล
grill เพิ่มคือแล้วแต่คนเลยชอบแบบไหนคือ
Ah,
grill เพิ่มได้
ก่อนที่เราจะกินอื่นใดเราปรุงน้ำจิ้มก่อนก่อนปรุงซอสปรุงน้ำจิ้มไว้ใช้ร้านหน้านะ
ah, that's what it's for. You so excited?
เราเอางาขาวเอามาบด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 เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ซอสลูกแพรอ่า
เป็นคนบาปนะ อ่าแล้วก็บดไปแล้วก็
Then no.
อ่า
They, you know they've done that before.
กลิ่นหมูอ่ะดีเลยหอม แป้งก็กรอบ มันกินแล้วมันแบบชุ่มอยู่เลยอ่ะอืมขึ้นสวรรค์กับลูกแพรใช่ไหม
โอ้ย
I really don't understand how they're still hungry.
เนื้อก็ อร่อยนะอยากให้ชิม
Like they ate so much in the first restaurant.
หมู เนี้ยผมเมนหมูอ่ะ หมูได้เลยแต่วันนี้
แต่หมูนี่โหดมาก
หมูอร่อยอืม
อ่ะฉันว่ามันจากการซูวี
อืม
อ่า
แล้วจุดเด่นที่อีกอย่างหนึ่งคือที่ร้านนี้เนี่ยเขาเติมกะหล่ำปีได้ไม่อั้น
Oh, that's all you can eat cabbage. Cabbage is so good actually.
อันนี้เป็น ครอกเกตกิมปูครับคัตสึปลาแซลมอน
อืม
อืมตอนนี้ก็กินมาแล้วตอนแรกกินราเมนมาอันนี้กินทงคัตสึมาต่อไปอยากกินเป็นแบบเส้นแบบไทยๆบ้างเพราะเพื่อนคิดถึงความไทยอ่ะงั้นเราไปร้านต่อไปกันเลยครับกับร้านไทยไทยโบ๊ทนูโด
More noodles? Oh my god. How do they do it? I don't know. Guys, my stomach is so tiny.
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านไทยไทยโบ๊ทนูโดนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณนะครับที่ปรุงจากวัตถุดิบกว่า ยี่สิบหก ชนิด
ใช่ร้าน อื่นไม่รู้ว่าจะใช้กี่ชนิดแต่ร้านนี้ใช้มากกว่า
Wow, that's a lot of ingredients.
ยี่สิบหก ชนิดถือว่าเยอะมากๆครับซึ่งเอกลักษณ์ของที่นี่นะครับเขาใช้พริกจินดาสายพันธุ์เฉพาะนะครับก็คือพันธุ์ห้วย
อ่า
Oh.
สีทนครับผมซึ่งเอามาคั่วด้วยเตาถ่านนะครับให้ความหอมอมเผ็ดนะครับมีเสน่ห์น่าค้นหาเป็นเอกลักษณ์ที่เย้ายวนของร้านนี้ครับอ่า
แต่ว่านอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเขายังมีเมนูอื่นๆอีกด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับในร้านมา
ใช่
Or maybe they're gonna order something else. Wow. Did they rent the whole thing?
พอขึ้นมาปุ๊บอาหารก็มาพร้อมสับเลยอ่า
Wow. Damn, everything looks so
พร้อมให้เราได้สับสับบดบดซึ่ง
beautiful.
เมน
สับไปแล้วจ้ะ
สับแล้วเหรอ กล้องแคบอยู่หรือเปล่าเอาแคบที่ผมก่อนนะครับอย่าเพิ่ง
คือ คือไม่ได้กูร้อนมึงทักนานแล้วไม่ทักกูเลยทักเองก็ได้
อ๋อขอโทษขอโทษอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินมันเหนื่อยมันเหนื่อยจะทัก
กูทักเองก็ได้แต่เห็นว่าอ่ะพูดแบบโปรไปเรื่อยเลยอืม
ซึ่งเมนูที่ผมสั่งมานะครับก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบไทยๆรสชาติทุกอย่างเข้มข้นแบบไทยๆใส่เนื้อเป็นอเมริกันวากิวโอ้ยถ้าเหมือนเป็นดาราก็เหมือนแบบ
อืม ทำไมฮะ
feel แบบยาย่ามีความไทยด้วยมีความฝรั่งแล้วมันเลยมันเลย perfect อ่ะมีอเมริเนื้ออเมริกันวากิวไม่พอมีเนื้อตุ๋นด้วยและยังไม่พอใช้เป็นเส้นมัน
อืม
ญี่ปุ่น
He's really good at selling things.
เป็น signature item ของทางร้านนี้ครับอ่า
อ่ะนอกจากร้านนี้จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือแล้ว
What the hell?
แค่อยากให้ผมผ้าให้เอิบน้ำให้หน่อยคือพีพีหน้าพีพีลอยมาเลยอ่ะ
นอกจากร้านนี้มีก๋วยเตี๋ยวเรือ
What? Is P P's song?
แค่อยากให้ผมผ้าให้เอิบน้ำให้หน่อย
<laughs>
คือพีพีหน้าพีพีลอยมาเลยอ่ะ
นอกจากร้านนี้มีก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมครับก็ยังมีอาหารไทยอื่นๆด้วย
Oh my god.
ครับผม
อย่างนี้ที่ผมสั่งมานี่เป็นข้าวกระเพรากากหมูไข่ ดาว
Oh, that that looks good. That looks pretty pretty.
อันนี้ก็ชอบคนนี้ชอบกินกากหมูมาก
ใช่
อันนี้ก็ชอบคนนี้ชอบกินกากหมูมาก
ใช่
อืม
เธอเป็นคนชอบยูสุบ้างในพื้นฐานชีวิต
ชอบชอบกินยูสุมากอันนี้ก็ชอบคนนี้ชอบกินกากหมูมาก
ใช่
Ah, I saw I saw them eat this in another video. Was who was eating those things? I remember us watching a video and they were eating those things, and I was like, what is this?
และอันนี้ที่ คนอื่นอาจจะไม่ค่อยพูดแต่ผมต้องพูด เลยว่าผมเป็น แฟนของสิ่งนี้ น้ำปลาพริกเนี่ยหอมแดงกับกระเทียมต้องมีเออ
Oh, that looks spicy.
แล้วเวลาตักมาปุ๊บเราจะตัก feel อย่างนี้อ่าเราก็ใส่ลงมาอย่างนี้
กินไม่เป็นนะแบบเนี้ย เหรอ นี่ทานกันอย่างนี้จริงๆเหรอครับท่านผู้ชม
และ และอย่างนี้นะครับ
Oh, he doesn't like it?
แล้วก็เอาหักมาอย่างนี้นะครับ
อ่ะอย่างเงี้ยรู้อันนี้อันนี้พอรู้จริงเหรอ
อ่ะอีกนิดนึงดีกว่าเดี๋ยวมันจะไม่สาอ่ะนี่นะครับดูคุณผู้ชมคุณผู้ชมเจ้าขา
Oh my god.
แซ่บๆเผ็ดๆค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา
คุณผู้ชมเจ้าขา
แล้วมันมีรสชาติป่ะพริกอะ
มันหอมมันหอมอ่ะเดี๋ยวลองซิ
กรอบๆกรึบๆแค่นี้เหรอ โหหน้าแดงเหมือนกันนะไม่ได้เผ็ดเหรอเผ็ดปะ
อืม นี่อร่อย
ไม่ได้หน้าแดงเหมือนกันนะ
That is not
เขินไงไม่ได้ไม่ได้
true.
เขินไงไม่ได้ไม่ได้หรอก
He's lying.
อ่ามีเนื้อตุ๋นนี่นี่นี่
He's gonna be crying in a second.
นี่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 
อืมมันละลายไม่ได้เคี้ยว
อืม
อร่อยอร่อย
นี่ไงคุณคุณผู้ชม
I love, you know what?
เจ้าขา ดูไปใกล้ๆ
I just enjoy watching people eat. Like people that enjoy eating and like describe eating, I just love it.
ดิคือแต่ก่อนอาจจะเป็นแบบตอนเด็กๆอาจจะกินแต่อันที่เป็นเนื้อเต็มๆอย่างเดียวนี่เขี่ยออกแต่เดี๋ยวนี้เพิ่งรู้ว่าอันนี้มันคือความ perfect ของการกินคำหนึ่งเข้าไปอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวลองกินให้ดูนะครับ
ไม่ใช่มันนะจะไม่ใช่มัน เอ็นได้ไหม ไม่ใช่มัน โอ้อ้าวหาย
อืม
That does look very tender.
ที่จงใจกินไม่ทั้งคำอ่ะเพราะจะให้เห็นว่ามันหลุดออกมาง่ายขนาด ไหน
Ah, see? Yeah, it looks like it like melted in his mouth.
กรามอ่ะ ไม่ต้องขึ้นลงอย่างเงี้ยมากมันแค่อย่างเงี้ยอย่างสุดท้ายนะครับอย่างสุดท้ายเป็นยำหมูยอซึ่งเราสั่งมาสองแบบแบบที่มี fermented fish
Mm. Fermented, <laughs> fermented fish.
ป้าป้าได้ไหม
Fermented fish.
มาลามาลามาลาก็อย่างที่บอกร้านนี้เขาไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับเขามีแบบอาหารต่างๆเนี่ยเป็นตระกูลยำเยิม
อาหารแบบ ไทยๆ
เออ
อืม
มาเดี๋ยวมาดูดิอ่ะลองชิมดีกว่า
อ่ะจัดจ้านย่านสยามแล้วก็คือนี่อยู่ติดกับบ้านรถเมล์ที่นี่เลย
อ๋อ
Oh, really?
ใช่ก็คือนิสิตนักศึกษาที่เรียนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็สามารถขึ้นรถป๊อปมาแล้ว
จะวิ่งมีวิ่งวิ่งผ่านสยามกับวิ่งสายหนึ่งกับสายสี่ถ้าสายหนึ่งคือวนสยามแล้วกลับเลยแต่ว่าสายสี่ไปวนสนามกีฬาก่อน
อืมอุ้ยที่เราเคยเจอกันที่รถป๊อปแล้วเราไม่ขึ้นไม่คุยกัน
อืม แล้วก็ไม่คุยกัน
What?
เพราะกลัวต้องคุยกันบนรถก็เลย
ไม่ไม่ไม่สนิทไม่สนิทกันขนาดนั้น
Oh, okay.
แล้วก็
แล้วกลัวว่าต้องอัดกันเบาๆแล้ว
Okay.
จะแบบชุดถ้ามันต้องขึ้นมายืนแล้วแบบต้องโหนด้วยกันแล้วมันต้องแบบเออนายเป็นไงบ้างเนี่ยมันไม่อยาก
ก็ไม่รู้จะคุยอะไร เออ
ทีนี้ไม่อยากนั่งเลยปล่อยให้มิวขึ้นไปก่อนแล้วมันรอคันหน้า
คันหน้าไม่มาสิเรียกแท็กซี่
What? No way!
เราเรียนอยู่
ตอนเรียนอยู่
เรียนอยู่เราเพิ่งทำรายการไฟไลฟ์ใหม่ๆแล้วเราเราไปเราไปขึ้นตรงศาลาพระเกี้ยวด้วยกันตอนนั้นเออฉันจำจำได้เลย
ใช่ใช่ คือสารเกี้ยวคือจุดสตาร์ทรถคือจุดจุดออกจุด
ใช่แล้วจะถามอย่างนี้
I can't believe.
รวมรถ
ใช่แล้วจะถามอย่างนี้
Plus, they remember it.
ชิง
Like, that's imprinted in their memories.
แล้วจะถามอย่างนี้ ชิง แล้วจะถามอย่างนี้ชิง ทำเป็นไม่เห็นดีกว่า
แล้ว feel ผมอ่ะเห็น
ขี้เกียจ เหนื่อยไง
เห็นคนรู้จักก็จะเออไปด้วยกันเปล่าอะไรเงี้ยเอาเอาไปด้วยกันเออยังไม่ไปไม่รีบเดี๋ยว
กูใส่จะทักกูอีกกูใส่จะทักกู
<laughs> Oh God, this is too funny. I ignored you. Don't say hello to me. I don't want to be talked to.
โอ้โห โอเคซึ่งก็อันนี้แหละเราเอามาถึงเรื่องนี้ได้ไงนะอ๋อ
<laughs>
พูดถึงพูดถึง
เราจะบอกให้นิสิตนักศึกษาสามารถ
เขาแวะเขาว่าเขาร้านเขาอยู่ข้างข้างๆกับไอ้นี่ป้ายรถเมล์ไปเลย
อ่าใช่แต่รู้ไหม
ไอ้
Oh my God.
ว่าก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องรถป๊อปและจุฬาต่างๆเราบอกเราจะชิมไข่ยำไข่ยำหมูยอก่อน
นี่จะถามอยู่ว่าจะกลับมาได้ถูกไหม
อ่า การกินยำแล้วที่ชิ้นใหญ่อย่างเงี้ยเราต้องกัดครึ่งหนึ่งเพื่อให้พอเรากัดอะแล้วมันมีร่องแล้วว่าน้ำจะซึมก็เข้าใจ feel ปะ
อืมตอนมึงกัดนี่กูหลบเลยกลัวกลัวมันสเปซเหลือเกิน
อืมอร่อย อร่อยอร่อยอร่อย และการกินยำหมูยออย่างนี้ที่ถูกต้องนะครับเราต้องเอาอะไรมาวางด้วย
อ้าว
หอมอันนี้สำคัญมาก
จริงป่ะเนี่ย
ชีฝรั่งก็สำคัญไม่แพ้กัน
อ่า
อ่าแล้ว top top ด้วยไข่แดงและเอาพริกลงไปหน่อยอ่า
อุ้ยนี่เดี๋ยวนะอันนี้จัดจานแค่นี้ก็โอ้โหไปขายเป็นโอมากาเสะได้แล้วนะ
อันเนี้ย เนี่ย
โอมากาเสะ Enjoy ครับ Enjoy ครับ คือการที่เราจะใส่น้ำของเขาลงไปเนี่ยเราไม่ได้ใส่ด้วยธรรมดาเราจะใส่ผ่านผักชีครับ
อืม
อ่า
ไหนลองชิมหน่อยนะครับขอบคุณนะครับอันนี้ใช้มือหยิบอย่างนี้เลยเหรอครับ
Enjoy ครับ อ่า ใช้ตะเกียบคีบเป็นคำก็ได้ค่ะ
โอเคครับ
Can they show us the footage from that phone?
แต่ที่เด็ดสุดก็คือในส่วนของใบตองค่ะ
Ooh.
เจอความแบบ
ไข่แดงนี่คือนัวปะ
ความมันความแบบมันย่องอ่ะมันความมันของไข่แดงของ
มันที่แบบมันเงียบเงียบใช่ไหม
มันยังไม่บอกใคร แอบมัน แอบมัน ความความเผ็ดที่แบบกำลังดีของพริกจินดาเขาจะมีความเผ็ดของเขาอ่ะบวกกับทุกอย่างน้ำปลาร้าน้ำยำลงตัวกัดเข้ามาคำเดียวก็คือกัดเข้ามาคำเดียวก็คือจะได้ทั้งอร่อยในปากด้วยแล้วก็กางเกงมันก็ได้รับความอร่อยไปด้วยเหมือนกันนะ
เคี้ยว
Oh no!
ไม่ชิมพอเชฟป้อนเลยอ่ะกู
<laughs>
กินเองกูก็ไม่เลอะ
Also, why did they wear white?
ก็ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไป
They should not wear white.
กินของหวาน กันนะครับเดี๋ยวเรา
Oh yeah, we still have dessert.
ขอเดินย่อยอาหารทั้งสามมื้อก่อนเหมือน
ไป
feel จระเข้ที่เราลองกินเขากินข้าวเยอะๆเอาไว้เขา
Better.
ใช่
ต้องผึ่ง แดดต้องอยู่อะไรแบบ
Cause like I don't even know how they can eat any
ให้อาหารมัน ย่อย
อ่าโอเคนะจากที่เต้บอกจระเข้มันต้องย่อยใช่ไหมครับเราก็เปรียบเสมือนกับจระเข้ไปย่อยกันครับไป
more. You gotta digest. The dessert is like drinks or Yuzu?
กินข้าวก็ต้องกินหวานครับ
ครับ
ก็เลยแวะมาซื้อน้ำที่ร้านยูสุฮันนี่นะ ส่วนของผมเนี่ยสั่งยูสุ and yogurt cloud slushy มา
ส่วนของเตนะครับเป็นยูสุ slushy and เคียวโฮนะครับ อ่าเดี๋ยวลองชิมก่อนว่ารสชาติเป็นไงจะรีวิว
Why is it brown?
อืม เปรี้ยวหวานลงตัว ดูเข้าไปแล้วมีอ่าเยลลี่เคียวโฮอยู่ข้างในแล้วแบบมันได้ทั้งเนื้อได้ทั้งรสอร่อยมันแบบ
อืม
แล้วก็ความแบบเขาเรียกว่าเกล็ดฮิปอ่าเกล็ดแบบ ไอซ์ไอซ์อะเออ
The color is weird.
เคี้ยวคือไอ้ slushy เนี่ยมันจะเป็นแบบเกล็ดน้ำแข็งนี่แหละแล้วก็พอเราได้เคี้ยวได้อะไรเงี้ย
อ๋อสลัชชี่เหมือนเวลาเราไป
น้ำแข็ง slushy ที่แบบ
เวลาเราไปเล่นเล่นอะไรนะ
เพราะเพราะ
เล่นสกีกันอะแล้วที่เขาบอกสลัชชี่มันคือเป็นน้ำแข็งแบบเนี้ยเออ
สกีแล้วพอเพราะ ใช่สสกีมันไถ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 แล้วมันขึ้นมาเป็นก้อน
เออใช่ใช่ใช่ เนี่ยแหละอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ slushy
Oh my god, they're
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ผมเป็นคนที่ชอบกินน้ำปั่นอีกคนหนึ่งอ๋อพวกอะไรเงี้ยเกล็ดน้ำแข็งอะไรเงี้ยชอบ
แล้วเลเวลความหวานผมว่าในหลักที่คนผมไม่แบบไม่กินหวานจัดอะเป็นผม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 ยอมรับเออ
แล้ว เออ
ซึ่งก็ถือว่าคุ้มค่ากับการฝ่าฝนมากินนะ
วันนี้ก็เราไปกินมาหลายร้านนะครับวันนี้เลยต้องขอบคุณนะครับทั้งสี่ร้านของเรานะครับร้านยูสุราเมนร้านโคโกโร่คัตสึร้านไทยไทยโบทนูโดและร้านนี้เลยครับยูสุฮันนี่นั่นเองนะ ครับขอบคุณด้วยนะครับ
This is the best. They're living their best life, like literally.
ซึ่งร้านที่เราไปทานทั้งหมดนะครับ
Their sponsor are food.
อยู่ในเครือยูสุกรุ๊ปหมดเลยนะครับนอกจากสี่ร้านที่นิวพูดไปเนี่ยก็ยังมีร้านยูสุสุกี้นะครับเป็นชาบูรสชาติจัดจ้านนะครับใช้วัตถุดิบระดับโลกเลยครับแล้วก็มีร้าน
<laughs>
Chicken Club Thailand นะครับเป็นร้านไก่ทอดเกาหลีที่ไม่ได้มีดีแค่ไก่ทอดครับเพราะยังมีเมนูกระทะร้อนแล้วก็เมนูเส้นแล้วก็เมนูเกาหลีมากมายให้เลือกทานนะครับและสุดท้ายนะครับร้านต้าเจิ้งฮอตพอตนะครับหม้อไฟจีนที่ไม่ได้มีดีแค่หม่าล่านะครับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเพลิดเพลินไปกับน้ำซุปแปดรสชาติแปดสไตล์อาหารคุณภาพเกรดพรีเมียมและบรรยากาศที่เป็นเอกลักษณ์ครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับอยู่ที่สยามสแควร์ทั้งหมดเลยครับเดินทาง
The places are so beautiful.
โอ้
มาสะดวกมากนะครับ
ต้องขอบคุณยูสุกรุ๊ปด้วยนะครับที่ให้พวกเราเนี่ยมาอีสของอร่อยๆแบบนี้นะครับจบที่สยามจบครบจบเดียวที่สยามสแควร์
ครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับก็ฝากรายการกินกันกับ taynew ด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะครับฝากซีรีส์ที่เตกับนิวกำลังถ่ายทำอยู่ด้วยนะครับ
Yay!
Cherry
Coming out
Cherry Magic
Magic
soon!
ครับ
How soon is soon?
ผมมีสวัสดีครับ
<gasps> Oh,
พลังวิเศษ พลังวิเศษที่ได้ยินเสียงในหัวคนอื่นเนี่ยนะ
ได้อยู่ใกล้ขนาดเนี้ย โชคดีจังเลย โอ้ยโคตรใกล้โคตรน่ารักโคตรชอบเลย ใกล้กันขนาดเนี้ยอาชิจะได้ยินเสียงใจเราเต้นไหมเนี่ย
อืม
ครับก็เดี๋ยวกินกันกับ
that's gonna be so fun!
taynew นะครับจะมีให้ดูเมื่อไหร่ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมของพวกเราสองคนและท่านผู้ชมที่ทำร่วมกันมานะครับเราเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ไปกินกันใหม่เทปไหนครับผมบ๊ายบายครับ
มีกี่เทป อ่ะ ทุกรสชาติความสุขเพื่อคุณยูสุกรุ๊ป
แล้วแล้วมันมีช่วงก่อนถ่ายทำครับที่เขาล่ำกว่านี้อีกอะพี่เอกบอกว่า
คาวลัม
ชั้นที่หันตรงอย่างเงี้ยเท่ากับนิ้วที่หันข้างจำได้ไหมพี่เอกบอกว่า ตอนนั้นผมก็ผอมมากด้วยไง
<laughs> Oh my god.
แล้วก็ชอบยกยกเวทหนักๆยกหนักเหลือเกิน
โหยกเบาไออันนี้เรื่องจริงๆนะครับ
อืม
ผมยกเบากว่าเต
โกหกนะ
อ้าว
ลากันไปเท่านี้
<laughs> They're so funny. They're so in sync with each other. It's crazy. I feel like sometimes I feel like it's really like Cherry Magic. Like they can actually hear each other's thoughts <laughs> because the way like when they were talking about skiing, they knew exactly. Like they looked at each other, they knew exactly what they were gonna say at the same time, thinking about the same thing. They're so in sync. I'm guessing it's because they've known each other for so long now. Oh my god, that story of them avoiding each other in the bus was so hilarious. <laughs> Oh, I wish there was live footage of that. That would have been so funny. Anyways, guys, hope you enjoyed. Thanks so much for watching and can't wait for Cherry Magic. We're gonna have so much fun. And I'll see you in the next video. Bye.